สวัสดีครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเกินถึงคนที่ชื่นชอบกีฬาและการออกกําลังกายนะครับเพราะเดิมเนี่ยกีฬาและการออกกําลังกายก็ดีกับสุขภาพนะแต่ว่ามันมีรายจ่ายต่อเนื่องนะครับวันนี้เนี่ยแฮปนะครับในคลิปที่สามสิบเอ็ดเนี่ยแฮปเนี่ยนะครับจะสร้างให้ทุกคนที่ชื่นชอบกีฬา และการออกกำลังกายจะมีรายได้หมดนะครับก็คือจะใช้นวัตรกรรมทำให้กีฬาและการออกกำลังกายจะสร้างรายได้ให้กับทุกคนเลยติดตามดูนะครับจะเป็นเรื่องที่สนุกสนานมากนะครับการออกกำลังกายเนี่ยนะครับการออกกำลังกายที่พูดไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสโยคะนะครับหรือการวิง่งการปั่นจักรยานการว่ายน้ำการเต้นเอลรบิกเต้นซุมบ้าและอื่นๆ ทุกการออกกําลังกายนะครับทุกการออกกําลังกายที่เราใช้ในเนี่ยทุกการออกกําลังกายเนี่ยมันต้องใช้ทั้งเวลานะครับแล้วก็มันเป็นภาระค่าใช้ใจ่ายต่อเนื่องด้วยนะครับก็เรา<ม>เราเองก็ทราบกันดีอยู่นะครับทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่นะครับทีนี้ในสภาวะปกติเนี่ยที่ผ่านมานะเราเนี่ยยังพอมีรายได้ยังพอมีค่าใช้ใจ่ายมาจ่ายค่าอุปกรณ์ ราาอุปกรณ์นี่ก็ไม่ใช่ถูกนะครับค่าเสื้อผ้าเสื้อผ้านี่ก็ไม่ใช่ถูกเดี๋ยวนี้มันเป็นแฟชั่นเลยนะตามไม่ทันนี่ก็ก็ก็่ใหน่นะครับนอกจากนี้ยังมีค่าสถานที่นะค่าสถานที่เนี่ยก็เป็นค่าใช้าจ่ายนะครับค่าเมมเบอร์แต่ละสถานที่เนี่ยเขามีการลงทุนเขาก็คิดค่าเมมเบอร์นะครับแล้วเราเองเราก็ยังมีค่าเทรนเนอร์ เพื่อสอนการออกกำลังกายให้ถูกที่และได้ผลเต็มที่อันนี้เป็นค่าใช้ใจ่ายหมดบางคนก็ดูเหมือนจะซีเรียสแล้วก็จะให้ได้ผลก็จะมีค่าอาหารเสริมและอื่นๆอ,อ,อ,อีกเยอะแยะเลยนะครับทั้งหมดเป็นค่าใช้ใจ่ายทั้งสิ้นในสภาวะปกติค่าใช้ใจ่ายพวกนี้เราก็ยังพอรับไหวนะครับยังพอรับไหวกันอยู่แต่พอในสภาวะโควิดที่ผ่านมาปีกว่าแล้วนะครับและก็ดูเหมือนจะผ่านไปอีกยาวเลย จะผ่านไปอีกอยาวทุกคนเนี่ยขาดรายได้เพราะว่าผู้ประกอบการเพราะรัฐบาลบริหารโดยไม่ให้ทุกคนพบปะเดินทางทำมาหากินเรียกว่าห้ามทำมาหากินกันหมดเลยในที่สุดผู้ประกอบการก็ไม่มีไรายได้ก็เลิกจ้างกันเป็นแถวหมดเลยทําให้ทุกเพราะว่าโควิดเลยสร้างผลกระทบก็คือทุกคนขาดรายได้พอขาดรายได้เนี่ยพอเราออกกําลังกายออกต่างๆเนี่ย ค่าใช้ใจ่ายต่างๆทั้งค่าอุปกรณ์ค่าเสื้อผ้านะค่าสถานที่ค่าเมมเบอร์ค่าเทรนเนอร์และค่าอาหารเสริมและอื่นๆเนี่ยเป็นปัญหานะครับเพราะว่าเราขาดรายได้รายได้ไม่พอใช้ใจ่ายกับเรื่องกีฬาละหรือจะดิ้นลนหาทางออกใหม่วันนี้แฮปย่อมาจากคําว่าแฮปปี้นะครับแปลว่าความสุขผู้สั้นๆว่าแฮปสร้างเป็นระบบอัจฉริยะ จะสร้างทางออกจากทุกปัญหาให้ทุกคนและจะง่ายๆทุกคนทำเองได้ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพและไม่ต้องไปรอขอความช่วยเหลือจากใครนะครับช่วยตัวเองได้เลยลองติดตามดูนะครับแฮปเป็นระบบอัจฉริยะใช้นวัตกรรมนะครับสร้างรายได้ให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยเพราะวันนี้รายได้เป็นหัวใจเลยนะครับที่เราต้องการทั้งหมดจะทำให้ทุกคนมีรายได้หลายหมื่นต่อเดือนนะครับเพราะ ภาระของเราแต่ละวันแต่ละเดือนนี่เยอะมากนะครับถ้าไม่ได้หลายหมื่นนี่ไม่พอใช้นะครับจะทําให้มีรายได้หลายหมื่นต่อเดือนต่อเนื่องตลอดไปจําเป็นต้องมีรายได้ต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ด้นมาเป็นทั้งครั้งนะครับทั้งหมดจะง่ายง่ายทุกคนทําเองได้ทั้งผู้สูงอายุทั้งเด็กและทุกคนจะเป็นการสร้างรายได้เพิ่มให้กับทุกคนใช้ตลอดไปจะสร้างให้ทุกคนได้ประโยชน์ทีอินวันนนะครับคือได้ทั้งเงินมาแก้ปัญหา ได้ทั้งความสุขและได้ทั้งเพื่อนในการสร้างรายได้โดยใช้นวัตกรรมแฮปใช้นวัตกรรมเป็นไรายได้ผมอยากให้ติดตามดูตรงนี้ให้ดีนะครับเพราะทุกท่านจะได้ทราบว่าแล้วจะได้เงินมาจากอะไรที่จะมาแก้ปัญหาของเราแฮปใช้หลัก3ข้อนะครับในการสร้างเป็นเครื่องมือให้ข้อที่1โดยใช้นวัตกรรมบวกยิงให้ยิงได้วันนี้เราทุกคนใช้นวัตกรรมใช้มือถือนะครับไม่ใช้ก็ไม่ได้นะครับเป็นความจาเป็นทั้งสิ้น และเมื่อใช้มือถือเนี่ยก็ต้องใช้แพลตฟอร์มต่างๆเรารู้จัก Google ไหมครับ YouTube Facebook o i n e หรดูไม่แต่ TikTok วันนี้มือถือถ้าไม่มีแพลตฟอร์มพวกนี้ก็ใช้งานไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมถามคำถามต่อไปว่าและเด็กหนุ่มทั้งหลายเนี่ยที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ใช้นวัตรกรรมทั้งนั้นเด็กหนุ่มที่เป็นเจ้าของ g g o เกิลย u ทูบเ e ซบ o ๊กไลน์ดูท t i k t o k เนี่ยรวยไหมครับโอ้โหรวยมหาศาลรวยติดอันดับเศรษฐีโลกแล้วนะครับและ รวยภายใน4ี่หปีเลยนะครับโอ้เร็วมากเลยนะครับรวยกว่าเศรษฐีไทยที่ยังคิดอย่างเดิมทําแบบเดิมที่ทํางานมาทั้งชีวิตเลยนะครับยังรวยสู้เด็กไม่ได้เลยเขารวยเพราะอะไรเพราะเขาใช้นวัตกรรมเด็กหนุ่มพวกนี้ใช้นวัตกรรมสร้างเป็นแพลตฟอร์มทั้งหมดให้ทุกคนใช้งานฟรีคือใช้หลักแม้นัตกรรมกยิงให้ยิงได้ให้ทุกคนใช้งานฟรีเพราะทุกคนใช้งานฟรีพอรวมคนได้ผู้ประกอบการก็จ่ายค่าโฆษณาเขาอยากขายของนี่ครับให้ Google Facebook l i น์ทิกต็อก รวยเป็นเศรษฐีโลกเลยเขาใช้นวัตกรรมกับหลักยิงให้ยิงได้หลักข้อที่2ที่แฮปใช้เพราะเงินเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะมาแก้ปัญหาเราได้ถ้าอยากได้เงินต้องรู้ว่าเงินอยู่ที่ไหนผมอยากชี้แจงให้เห็นเลยว่าเงินทั้งหมดอยู่ที่ผู้ประกอบการครับเริ่มจากผมคุณเราทุกคนนั่งเพื่อนเราทํางานหาเงินด้วยความยากลําบากนะครับแต่เงินที่หามาได้ต้องไปซื้ออยู่ซื้อกินซื้อใช้จะซื้อที่ไหนครับซื้อที่ผู้ประกอบการเงินของเราทั้งหมดย้ายไปอยู่ที่ผู้ประกอบการเห็นไหมครับ เงินทั้งหมดไปอยู่ที่ผู้ประกอบการเพราะผู้ประกอบการมีเงินอะ mm. เด็กหนุม่มที่สร้างแพลตฟอร์มรวมคนได้ผูกความเงินจ่ายค่าโฆษณาให้ g o o กูเกิ u ยูทูบเฟซ o o ๊คลายทิกเก็ตรวยเป็นเศรษฐีโลกเลยครับเห็นไหมครับเงินก็ไปจากผู้ประกอบการผมอยากชี้เห็นอีการหนึงนะธนาคารนะธนาคารไม่ได้มีเงินเองนะครับเงินทั้งหมดของธนาคารก็เป็นเงินที่ไปจากผู้ประกอบการไวฝากเขาไว้ทดังสินเห็นไหมครับเงินก็นมาจากผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นตรงนี้สําคัญมาก พราะหลักสองข้อนี้ทําให้แฮปสร้างหลักข้อที่สามขึ้นมาเลยทั้งหมดสร้างเป็นระบบให้ผู้ประกอบการซึ่งเป็นเจ้าของเงินนะครับแบ่งปันรายได้ให้กับเราทุกคนวิธีจะให้ผู้ประกอบการเพื่อเอาเงินมาแบ่งปันให้เด่นนะครับหนึ่งเราต้องให้ก่อนนะครับยิ่งให้ยิ่งได้ช่วยโปรโมทโฆษณาผู้ประกอบการเราช่วยและชวนเพื่อนสี่คนไปช่วยโฆษณาด้วยผู้ประกอบการจะถือว่าเราเป็นหุ้นส่วนเลยนะครับ ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็จะแบ่งปันกําไรให้กับเราตามรูปแบบเลยนะครับต่อเ่องเยอะมากเห็นไหมว่าเงินมาจากผู้ประกอบการทําให้เราเนี่ยมีเงินเราได้ใช้ทุกอย่างฟรีแล้วมีรายได้หรือให้ใช้ทุกเดือนนะครับทั้งหมดพอเราใช้นว,วัตกรรมใช้เทคโนโลยีกลายเป็นเทคโนโลยีทั้งหมดสร้างรายได้ให้เราเรากลายเป็นเจ้านายเทคโนโลยีไปแล้วครับนะครับมันชานฉลาดสองเด้งเลยนะครับกลายเป็นเทคโนโลยีต้องสร้างรายได้ให้เราหมดทีน่นี้เริ่มง่ายๆเลยนะครับ แค่2ข้อเท่านั้นเองข้อที่1เริ่มที่การให้ก่อนโดยช่วยโปรโมทผู้ประกอบการด้วยการซื้อโฆษณาให้และชวนเพื่อนสีคนไปช่วยและระบบเนี่ยสร้างไว้2แบบนะครับให้เลือกแบบที่1ง,ง่ายมากนะครับลงทุนแค่หลักร้อยช่วยโฆษณาแค่250ต่อครั้งทําถูกต้องจะได้รับรายได้2,500บาทเลย10เท่าเลยนะครับลงทุนแค่250บาทเองแค่หลักร้อยนะครับเมื่อทําตามขั้นตอนดูแล้เพื่อนก็ได้2,500เลย หรือถ้าจะให้มากขึ้นหน่อยมีกําลังหน่อยต้องการใช้เงินเยอะหน่อยก็ช่วยโฆษณาเพิ่มดีครับเพิ่มมาสิบเท่าเนี่ยครับเป็น2,500บาทต่อครั้งก็จะได้รับรายได้เป็น2 5 0 0 0บาทเมื่อทาตามขั้นตอนในสิบเท่าเอาละครับไล่รายได้เมื่อไหร่ได้ทันทีนะครับเรารับรายได้ครั้งที่1ใช้เวลาอยู่แค่วันหรือ2วันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดเลยนะครับเพราะถ้าเราช่วยโฆษณา250บาทต่อครั้งไปดูแลเพื่อน4ี่คนที่ทำอย่างเราเรารับรายได้ครั้งที่1นึ่งครับห้า อาจจะภายในวันเดียวเราเข้าไปช่วยวันนี้ชวนเพื่อนสี่คนก็ไปช่วยวันนี้เราก็ได้เงินในวันนั้นนะครับเพื่อนสี่คนที่เราชวนก็มีรายได้ด้วยหมดเลยนะครับไปช่วยให้เพื่อนมีรายได้นะครับหรือถ้าไปใช้แพ็กเกจใหญ่หน่อยนะครับสองพันห้าก็ได้สิบเท่าตัวก็ได้ให้มีรายได้ทําอย่างเราก็ได้ห้าพันข้อสองได้รายได้เพิ่มอีกเมื่อเราไปดูแลเพื่อนทั้งสี่คนให้มีรายได้ทําอย่างเราก็ ถ้าเราเลือกโฆษณาแค่250นะครับเรารับไปแล้ว500เลยนะครับก็จะได้รับเพิ่มอีก2,000รวมเป็น2500 2 5 0 0 1 0เท่าเลยนะครับเมื่อเพื่อนสีคนทำอย่างเราแต่ถ้าเราทำใช้แคเกณ์ใหญ่น่อยนะครับ2 5 0 0ครั้งแรกได้รับไป5,000ก็รับเพิ่มอีก20,000เป็น25,000เมื่อช่วยเพื่อน h a นีสร้างเป็นแพลตฟอร์มที่ยิ่งให้ยิ่งได้ทําให้เรามีรายได้จากผู้ประกอบการต้องจักคนมีเงินเท่านั้นนะครับ หลักจะง่ายมากเลยช่วยผู้ประกอบการทําตลาดโดยการซื้อโฆษณาเห็นไหครับเราช่วยเราให้ทั้งหนึ่งและช่วยเพื่อนสี่คนให้มีไรายได้ทําอย่างเราเห็นไหมครับได้ช่วยผู้ประกอบการได้ได้ช่วยเพื่อนสี่คนให้มีไรายได,ได้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยดีกว่าไหมครับทุกคนเรียบง่ายเข้าถึงง่ายทันทีตัวอย่างอย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าช่วยโฆษณา250บาทต่อครั้งทําตามระบบไปก็จะได้รับไรายได้2,500บาทต่อครั้ง เท่ากับได้10เท่านะครับต่อครั้งพอได้รายได้เยอะขึ้นจะไปซื้อแพ็กเกจใหญ่ขึ้นก็ว่าไปนะครับผมอยากจะให้แนวคิดอย่างนี้ว่าให้เริ่มง่ายๆครับที่250นะครับพอเราช่วยโฆษณาแค่หลักร้อยนะครับ250ก็มีรายได้หลักพันในไม่กี่วันนะครับพอรายได้หลักพันมีตังแล้วนี่ครับจะได้ไม่ต้องไปรบกวนผู้ปกครองไม่ต้องไปสร้างผู้ปกครองคิดต่อดีครับพอมีรายได้มาเองแล้วเนี่ยได้มาเป็นหลักพันแล้วก็ไปช่วยโฆษณาเป็นหลักพันนี่ครับ ก็จะได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนมาใช้เลยทีนี้ทั้งหมดเนี่ยระบบที่แฮปทำเนี่ยง่ายๆแบบนี้ทำได้ไหมช่วยตัวเองให้มีกินมีใช้เนี่ยนะครับแค่รู้จักให้สองข้อเองนะครับช่วยผู้ประกอบการโฆษณาไปและรู้จักให้ช่วยเพื่อนสี่คนให้มีรายได้หรือทำอย่างเราผมที่บอกว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งความสุขและได้ทั้งเพื่อนนะครับเพราะงั้นทุกอย่างจะก็จะได้ฟรีแล้วมีเงินเหลือใช้ด้วยนะครับ ทั้งหมดก็คือแฮปเสนอหลักการให้นะครับแฮปยิ่งให้ยิ่งได้นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังถ้าเรารู้จักบริหารจัดการนะครับในการใช้แฮปเนี่ยนะครับถ้าหนึ่งเดือนโฆษณาหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งเดือนก็โฆษณามาหนึ่งครั้งถ้า250บาทเนี่ยเราได้2องพนะครับอาจจะเป็นภายในไม่กี่วันเลยนะครับแต่เราให้มากขึ้นละหนึ่งเดือนมีสี่อาทิตย์โฆษณาอาทิตย์ละครั้งดีครับสี่ครั้ง ก็ได้สี่เท่าเลยนะคร causes, ับก็ได mm ้เดือนละหมื่นเลยนะครับแต่ถ้าโอเคถ้าโฆษณาสิบครั้งล่ะสิบครั้งก็ประมาณสามวันครั้งนนะครับโฆษณาไปสิบครั้งก็จะได้สองหมื่นห้าพันบาทเลยนะครับหรือโฆษณายี่สิบครั้งก็จะได้ห้าหมื่นบาทและถ้าเดือนนึงมีสามสิบวันนะครับเพราะมันไม่เนี่ยงนาซารันนะครับก็โฆษณามันวันละครั้งครับวันละครั้งทีอไม่ต้องทางานมันไม่ได้ปินภาระเงินก็มีอยู่แล้วโฆษณาวันละครั้งครับโฆษณาไปครั้งที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบได้สองพันห้าก็ใช้เงินสองร้อยห้าสิบนี่นะครับมาโฆษณาใหม่ไม่ต้องไปควักตังค์เพิ่มเลยนะครับถ้าเดือนหนึ่งมีสามสิบวันโฆษณาสามสิบครั้งวันละครั้งนะครับทําง่ายๆห้านาทีสิบนาทีเท่านั้น,นะครับก็จะมีรายได้ถึงเกตมื่นห้าพันบาทนะครับลงทุนแค่สองร้อยห้าสิบเองแต่ถ้าให้มากที่มันนี่สองพันห้าหนึ่งครั้งก็ได้เป็นสองหมื่นห้านะครับสี่ครั้งก็ เป็นแสนละสิบครั 20, ้งก็2 5งแสห้ายี 7, ่ครั้งห้า0 0นหรือสาครั้งก็เ0 0แสนนะครับก็ผมอยากให้เป็นอาคิดเลือกดูไปคิดนะครับไปปรึกษากันทั้งหมดทั้งหมดเลยเนี่ยแพลตฟอร์มจะสร้างรายได้นะครับจากผู้ประกอบการช่วยแบ่งให้ยังมีของแถมอีกอันเนี่ยนะครับผมพูดไว้ในคลิปหมายเลขสามพอเรามีตังแล้วเราต้องกินต้องใช้อยู่แล้วนะครับเปิดร้านค้าเองเลยครับเป็นรายได้เพิ่ม โดยการเปิดเป็นร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะเป็นของตัวเองเป็นแพลตฟอร์มเดียวในโลกเลยนะครับที่ร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะเนี่ยหมีสินค้าให้คุณทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยและ2ฝากสินค้าไว้คุณไม่ต้องไปขายเองนะครับระบบเขาขายให้ส่งให้และส่งกำไรให้คุณอย่างเดียวเลยคุณจะมีกําไรเพิ่มขึ้นมโหฬานเลยถ้าไปซื้อใช้เองกับกำไรมากพยแต่ขายเองวยกาไรเพิ่มอีกศึกษาดูรายละเอียดนะครับที่ h a p p w e b h a p p y f com ดูเสนะครับอันนี้เป็นรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกจากการบริหารจัดการทั้งหมด ระบบอัจฉริยะของแฮปเนี่ยนะใช้นวัตกรรมใช้ทุกความทัทนสมัยสร้างไรายได้ให้กับทุกคนจะตอบหลักอันยิ่งใหญ่นะครับถ้าต่างคนต่างให้สังคมไทยก็เป็นนะครับวันนี้เนี่ยครับเราต้องลุกขึ้นมาช่วยตัวเองและระบบที่เรานําเสนอนะครับดูหลายๆรอบให้เข้าใจนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นทางออกทางเดียวในจภารวะนี้เพราะวันนี้ทุกคนไม่มีทุนเหลืออยู่แล้วนะครับไม่รู้จะทําอะไรแล้วนะครับจะไปกู้ยืมก็ลาบากใช้เงินแค่หลักร้อยเอง ศึกษาดูให้เข้าใจนะครับวันนี้เราเสนอหลักการแล้วถ้าคุณยังไม่เชื่อนะครับยังนั่งคิดเครียดอยู่นั่นนะไม่เชื่อยังคิดว่าแล้วก็ไม่ทําอะไรแต่คุณยังคิดแบบเดิมนะครับยังรอแต่ความช่วยเหลือไม่ช่วยตัวเองไม่รู้จาักการให้และก็ไม่ลงมือทำทันทีคิดอยู่นั่นนะครับไม่ลงมือทำทันทีคุณจะอยู่ยากลําบากต่อไปและความลําบากตรงนี้ถึงขั้นอุตายนะครับแล้วใครจะช่วยคุณ ลุกขึ้นมาช่วยตัวเองครับคุณจะไปคาดหวังความช่วเหลือจากใครและวันนี้คุณช่วยตัวเองได้โดยใช้เงินแค่หลักร้อยและคุณต้องกินต้องใช้ทุกวันแต่คุณยังไปรออยู่คุณจะไปพึ่งพาใครครับลุกขึ้นทำเดี๋ยวนี้จะช่วยคุณได้ดีที่สุดแฮปสร้างรายได้ที่บ้านในคุณทุกวันเป็นระบบอัจฉริยะนะครับที่ www. pack 6 4 com แฮปจะสร้างทางออกให้ทุกคนในช่วงโควิดนี้ผมลงทุนทำแพลตฟอร์มนี้เพื่อเป็นทางออกให้กับทุกคน ศึกษานะครับดูให้เข้าใจเพราะเป็นเรื่องใหม่ซิ่งคุณไม่เข้าใจแต่ทั้งหมดเลยจะเป็นเรื่องง่ายๆเศรษฐียังรวยจากเรื่องง่ายๆยนี่นะครับยังรวยจากคุณโดยไม่ต้องทําอะไรแต่เขาต้องใช้เงินเยอะวันนี้เราทั้งหมดก็รวยได้ด้วยเรื่องง่ายๆเหมือนกันเพราะเราใช้นวัตกรรมและไม่ต้องใช้เงินเยอะด้วยใช้แค่หลักร้อยซึ่งเราทุกคนเข้าถึงแน่นอนจะเป็นตาออกให้ทุกคนในช่ง COVID วงโควิดทุศึกษาดูให้เข้าใจแล้วก็แชร์ถึงเพื่อนๆน,นทุกคนด้วย และถ้าทุกคนต้องการเข้าสู่ระบบผมจะฝากลิงก์นะครับไว้ที่หน้าจอนี้กดเข้าไปเลยลิงก์นั้นเนี่ยเขาจะอธิบายชัดเจนมากนะครับทําตามเป็นขั้นเป็นตอนให้ถูกต้องเข้าสู่ระบบ,บได้เลยและพอคุณเข้าเสร็จคุณทําถูกต้องคุณ,คณก็จะมีรายได้ภายในวันเสาร์วัน,วน,วนปฏิบัติตามลิงก์ให้ถูกต้องนะครับผมฝากคุณในนี้ขอบคุณมากครับ